ปีอะบ่ปี
ไปตลาดลาวนี่เอาเงินลาวก็ได้
จ่าย多少เอาเท่าใดไป
เอาไปซ่องลานเด้อเพื่ออ้ายเด้อ
How much How much
นี่คือ กำลังสิพาน้องๆเข้าไปจ่ายตลาดเนาะ คือว่า พากันอยู่เฮ็ดเวียกแล้วสำเร็จสำเร็จ เวียกแล้วไป พากันไปตลาด เพื่อสิได้ไปซอก อันนี้อันนั้นกินบ่แลงนี้ นี่ก็คืออยู่ตึกอยู่ชั้นที่เขาเขาอยู่เมื่อกี้เป็นชั้นที่ห้าเนาะลงมาตรงนี้เป็นชั้นที่สี่ ลงชั้นที่สี่ ก็เดินสมควรเนาะ ลิฟต์ก็มีนะครับบ่ขึ้นนะบ่บ่บ่ลงลิฟต์ต้องต้องยับย่างมา ทางบันไดนะมันสะดวกกว่า เพื่อออกกำลังกายเลย อ๋อฮอดชั้นล่างแล้วไปทางไหนวะนี่ ไป ทางพ้นไปทางนี้ เดี๋ยวพาน้องเขาก็นะน้องเขากำลังจะลงมา นี่คืออยู่ในไชน่าทาวน์แล้วเนาะอยู่ในเมืองจีนอยู่แขวงบ่อแก้ว เมือง ต้นเพิงเนาะ มาแล้วมาแล้ว ย่างเลยขี่รถ
ฮะ
ย่างเลยขี่รถ
ย่างย่างย่าง Hi
อีกคนหนึ่ง
Hello Hi Hello
Hello 안녕하세요 안녕하세요
你好你好
你好 안녕하세요 감사합니다.
เว้าเว้าแม่ก็ว่ามื้อนี้เขาจะไปเฮ็ดหยัง
มื้อนี้มื้อนี้เอาไปเอาไปยังตัวก่อน
โต เออมื้อนี้เขาจะไปตลาดลาวเนาะ
เออ
ไม่ได้ออกมาดนแล้ว
เอ้ยว่าภาษาลาวคือบ่ทอบบ่แม่นมาจากพุงสลีบ่นี่
แม่นแม่นอันนี้คนพงศาลีเด้อ
พงศลีทั้งสองเลย
ขี้ อันนี้เด้
ไอ้กับพงศลีแน่
โอเคเลยอ๋อ
กับพงศลีอยู่ตรงไซ
มื้อนี้เมาเลยสอบเมาเลยมาฮับเมาสองคนเลย
<laughs>
จ่ายค่าจ่ายกันส่ง ขอโทษย่างย่างไวบ่ได้ต้องแต่ย่างช้าๆกัน
มันฮ้อนนะ
มันฮ้อน
บ่แม่นเมื่อวานเสียน้ำหลายบ่
ถ้า โอ้หักออกหมดเมื่อวานนี้นำนะ เอาโอ้ เขาอีพาไปทางได้นี่
นอนได้ดาวดีเนาะมื้อนี้เนาะ
มามา มานำมานำมานำมา
เห็นแต่ดากเพอเวอร์ อันนี้ไม่ยังวัด ทางทางนี้ทางนี้ทางนั้นแคบทางนี้
อันนี้เลยเนี่ย
บ่
ไปว่าแล้วฮ้อนสามโมงมันไปพอดี
บ่ไปมาซ้ำมาซ้ำ
เพื่อเนาะเพื่อไปนั่งจิบจิบนั่งกินน้ำปั่นเนาะ
เออเออเขาก็เพื่อไว้
พ่อผู้พ่อเงินไปสำเนียง
พอ
พอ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 
พ่อ
พอ
พ่อ
พอพอ
อ่ะ วันนี้ก็เจอเรื่อง
เออ
เขาบ่ต้องใจยัง
อ๋อ
ไปเบิ่งแม่แล้วเลยเธอเรียกซ้ำเดียวเธอเจอค่ะ
ไปไปทางได้นี่ ไปยังตลาด
แค่ทางนี้อ่ะ
ไปทางนี้เลยอ่ะ
เออ
ทางได้ก็ได้เอาเพื่อ
มีทางได้นี่ได้ สอดได้นี่
ก็ได้ที่ไปทำชื่อๆทางนั้นไปไปออกทางนั้นเลยเหรอ
เออเอาเพราะทางนี้เขาไปตลอดนี่
ฮะ ไปทางไหน
เขาไปทาง
ไปทางนี้หรือว่าทางนี้เขาไปตลอดนะ
ทางนี้
ไปไปไป
โอ้หากกระเด็นหากกระเห็นแดดวันนี้เนาะ
เออนั่นแหละภายล่างที่เรียกมาโดน
เดือน เฮ็ดเวียกมาเดือนปลายสองเดือนหากกระเห็นแดด นี่คือ เมืองจีนนะ
อืม
ไชน่าทาวน์
ใช้หน้าเท้ามาแล้ว
มีแต่ผู้งามเลยมานำ
อืมอันนี้เป็นวัดเนาะบนเขากำลังอันไป
น้องสาวน้องสาวเพิ่นเกือบเสียสดเมื่อวานเนี่ย <laughs> เกือบเสียสดเมื่อวานเนาะ
นางน้อย
เออนางน้อยนางน้อยก็เกือบได้นางน้อย
นอนได้ บ่เกือบแล้วเขาอยากนอน คนห้องเต้อยู่แถวแบบ
ถามแท็กซี่ก่อน